สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับใน Vanguard พูดติดขัดตลอดนะครับ ไม่เคยไม่เคยจะพูดเหมือนกันสักคลิปเดียวนั่นแหละ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ ก็ก่อนรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดนะครับ ฝากด้วย จะเป็นกำลังใจให้ผมได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับผม โอเค เรามาดูกันที่ deck profile วันนี้เลยครับ วันนี้นะครับเสนอเป็น deck ผีนะครับ deck Ghost เอ่อกับ Vanguard นะครับ ที่มีชื่อว่าเอ่อชื่ออะไรเนี่ยเฟลทิโลซานะครับเฟลทิโลซาก็จริงๆน้องเป็นแวมไพร์นะครับ ถ้าดูตรงตรงท้ายตรงเขาเรียกว่าอะไรวะไอตรงข้างล่าง nation อ่ะเนี่ยตรงเนี้ยนะครับจะจะเขียนว่าแวมไพร์ไม่ใช่ผีนะครับแต่ว่าเล่นกับผีแหละเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ ride line เลยแล้วกันนะครับ ride line ครับ ใบแรกเกรดสามนะ unit นี้นะครับบอกว่า auto ครับ Vanguard เมื่อคุณ drive check พบ ghost นะครับ ghost ก็คือผีนี่แหละ พบผีก็คือดูยังไงดูที่ข้างใต้ nation นะครับ ว่าใช่ ghost หรือเปล่าอ่านะครับเมื่อคุณได้เช็คนะเจอ ghost ใช่ไหมที่เป็น normal unit normal เท่านั้นนะ ไม่นับ trigger นะครับอ่าคุณสามารถ call unit นั้นลง rear guard แถวหน้าที่ว่างอยู่ได้ครับ ลงได้แค่แถวหน้านะครับ แถวหลังจะลงไม่ได้เนาะแล้วก็ถ้า call ครับ counter blast หนึ่ง unit นี้ได้รับ drive บวกหนึ่งจนจบการต่อสู้นั้นนะครับเอ่อพูดง่ายๆก็คือสมมุติว่า drive แรกใช่ไหมครับอ่ะคุณเอาน้องเอ่อเฟลอะไรเนี่ย ชื่อมันอ่านยากมากนะครับเฟลทีเฟลทิโลซาสมมติว่าคุณเอาน้องเฟลทิโลซาโจมตีเอ่อพอตีเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ drive แรกออกมาเป็น สมมุติว่า drive แรกออกมาเป็นนี้ ผีใบนี้นะครับ skill น้องจะติดทันทีก็คืออ่าคุณสามารถ call ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณ call ไปที่แถวหน้าแล้วปุ๊บ คุณจะต้อง counter blast หนึ่งครับ เพื่อได้บวกหนึ่งเท่ากับว่าได้มันยังเป็นสองอยู่นะนึกออกใช่ไหมอ่าได้เป็นสองได้ใช่ไหมครับ คุณได้ออกได้ที่หนึ่งปุ๊บเป็นผี คุณ call ผีไปนั้นลง rear แล้วคุณ counter blast หนึ่งได้บวกหนึ่งเท่ากับว่าได้คุณจะกลับมาเป็นสองเหมือนเดิมนะครับอ่าตรงนี้น่าจะไม่งงกันเนาะก็คือถ้าได้อีกได้หนึ่งปุ๊บแล้วเจอผีอีกเงี้ยแล้วคุณ call ครับเอ่อ counter blast หนึ่งคุณก็จะบวกได้ก็เท่ากับว่าคุณจะกลับมาสองได้เหมือนเดิมนึกออกใช่ไหมครับหรือถ้าเกิดว่าเป็นเอ่อได้แรกออกเป็น trigger และได้ที่สองออกเป็นผี แล้วคุณ call ผีตอนได้สองแล้วคุณ counter blast หนึ่งได้บวกหนึ่งถ้าว่าได้คุณก็จะกลับมาเป็นหนึ่งแล้วคุณก็จะได้ไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะกด skill ไม่ได้นะครับเออหรือแบบว่า skill น้องเนี่ยมันบอกว่า call แถวหน้าใช่ไหมครับ call ได้แค่แถวหน้าเท่านั้น เพราะฉะนั้น เอ่อเมื่อแถวหน้ามันเต็มเนี่ยแล้วคุณได้ออกต่อให้เจอผีก็แล้วแต่นะครับ เอ่อมันจะ call ไม่ได้เนาะ skill มันก็จะตัดไปนะเพราะว่า skill น้องบอกว่า call ผีที่เป็น normal ได้ในช่อง rear guard แถวหน้าที่ว่างอยู่นะครับก็คือถ้ามันมี unit อยู่แล้วจะ call ไม่ได้ นะประมาณนั้น นั่นเองเนาะประมาณนี้เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูใน gameplay ครับก็จะไม่ไม่งง นะครับมัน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 เข้าใจง่ายอยู่ในระดับนึงนะครับโอเคต่อไปครับ เอ่อ เฟลทิโรซาเกรดสอง นะครับใบนี้บอกว่าเมื่อ unit นี้นะครับถูก ride ทับ เอ่อแสดงผีที่เป็น normal unit จากมือหนึ่งใบครับเอาการ์ดใบนั้นไปแปะ top deck ก็คือการันตีแน่ๆว่า turn นั้นคุณจะได้ออกผี นะครับอ่า ประมาณนี้กับ skill แรกเนาะแล้วก็เอ่อ เลือกการ์ดจาก drop ที่เป็นผีอ่ะหนึ่งใบขึ้นมือครับก็คือได้เอามือหนึ่งใบไปแปะ top แล้วก็เลือกการ์ดจาก drop ที่เป็นผีอ่ะหนึ่งใบขึ้นมือนะครับประมาณนี้ กับอีก skill หนึ่งบอกว่า continue ครับเอ่อ van rear เนาะใน turn คุณครับถ้ามีผีสามใบหรือมากกว่า นะครับ บนช่อง rear guard unit นี้ power บวก ห้าพัน ครับอืมก็คือต่อจำนวน ghost อาจจะพูดแบบ ghost ก็คือผีนะครับเออผมขออนุญาตเรียกผีแล้วกันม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 ันอาจจะเข้าใจง่ายดีนะเอ่อต่อจำนวนผีสามใบในช่อง rear guard unit นี้ power บวก ห้าพัน นะครับ van rear เนาะแต่ว่าใส่ไปใบเดียวนะครับเพราะงั้นก็ไม่ได้ใช้หรอก <laughs> เกรดหนึ่งใบถัดมาครับ เป็น ride line เนาะใบสุดท้าย กับ เฟลทิโรซาเกรดหนึ่งครับบอกว่า auto ครับเมื่อ unit นี้ถูก ride ทับ นะ soul blast หนึ่งครับเลือก ghost หรือผีจาก drop หนึ่งใบนะครับ นำการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือก็คือเลือกผีหนึ่งใบขึ้นมือเท่ากับว่า turn นั้นคุณจะ เท่ากับว่าไม่เสียมือ ทิ้งอะไรก็ได้นะครับประมาณนี้สำหรับ ride line ส่วนตัวเริ่มก็เริ่มหลังจวนหนึ่งธรรมดาครับไม่มีอะไรมากเนาะนี่ดูกินเลือดด้วย นะเพราะว่าน้องเป็นแวมไพร์โอเคเดี๋ยวเรามาดูที่เกรดสาม ใบเล่นบ้างนะครับกับใบแรกครับอิงกฤษถ้าใครที่ดูไคลี่มาก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับกับอิงกฤษครับ skill น้องใบแรก skill แรกนะครับบอกว่า เอ่อเมื่อลง rear นะครับจากที่อื่นที่ไม่ใช่บนมือนะครับหงาย dam หนึ่งแล้วก็เลือกการ์ด rear guard ใบอื่นหนึ่งใบที่อยู่ในคอลัมน์เดียวกับ unit นี้นะครับ stand อืมก็คือเลือกตัวหลังอะ stand นะครับประมาณนั้น กับอีก skill หนึ่งบอกว่า auto ครับ rear guard เมื่อ unit นี้โจมตีเอ่อ unit นี้ได้รับ power บวก ห้าพัน จนจบการต่อสู้นะครับแล้วก็เมื่อจบการต่อสู้นั้น นำ unit นี้กลับใต้กองนะครับประมาณนี้ก็คือเตะตัวเองกลับใต้กองได้นะครับเอาไว้วนใช้ซ้ำอีกรอบหนึ่ง นะฮะประมาณนี้ ใส่สี่ใบเนาะเกรดสามใบถัดมาครับ เอ่อ อะไรเนี่ยแอนเนลิเซ่นะครับอันนี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเหมือนกันนะเพราะว่าก็เล่นกับไคลี่มาเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับแอนเนลิเซ่ครับบอกว่า auto rear guard ครับเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีขณะที่ถูก boost นะครับนำ unit นี้เข้าสู่ soul เลือก rear guard หนึ่งใบนะครับ unit นั้นได้รับ power บวก ห้าพัน จนจบ turn ก็คือชี้ rear หนึ่งใบบวก ห้าพัน นั่นเองนะครับแถมได้เติม soul ด้วย เนาะประมาณนี้ครับใส่ไปสี่ใบ ต่อไปครับเกรดสองกันบ้างเกรดสองเป็นอันนี้เป็นตัวหลักเลยนะครับในการแบบว่าในการเล่นไม่แพ้เกรดสาม สองใบนั้นเลยนะ ชื่ออะไรเนี่ย เอเลโอโนเอเลโอโน เอเลโอนอนะครับเอเลโอนอ อ่า unit นี้เขาบอกว่า auto rear guard ครับเมื่อ unit นี้โจมตีนะครับ soul blast สองครับ unit นี้ได้รับ power บวก หมื่นห้าพัน จนจบการต่อสู้นะครับจากนั้นเมื่อจบการต่อสู้นั้นนะครับเอาการ์ดใบนี้แปะ top deck ก็คือแปะ top deck แล้ววนใช้กลับอีกรอบนึงครับอืมประมาณนี้ ก็คือ skill แวนมันจะเปิด top deck แล้ว call ใช่ไหมครับน้องคนนี้ก็แปะ top deck ได้เอาตัวเองไปแปะ top deck เท่ากับว่าเราจะการันตีแน่ๆแล้วว่าได้ wave เพิ่มนะครับจากน้องคนนี้เนาะประมาณนี้ครับใส่ไปสี่ใบ ต่อไปครับเอ่อ ไฮไฮวี <laughs> ชื่อเฮียอะไร ไฮวีนะครับไฮไฮวี ไฮวีแล้วกันนะครับไฮวีเนี่ยบอกว่า auto rear guard ครับเมื่อ unit นี้ลงสู่สนามในช่อง rear guard นะครับในช่วง Battle Phase ก็คือลง rear ตอน Battle Phase นั่นเองนะครับสามารถนำ unit นี้เข้าสู่ soul ครับแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบได้ ประมาณนี้ก็เติมมือนะครับแล้วก็ไว้เติม soul ได้ในเวลาเดียวกันเอาไว้ให้น้องเอ่อ เอเลโอนอร์เนี่ย กด skill ได้นะครับประมาณนี้ ต่อไปครับเกรดหนึ่งไอ้เมื่อกี้นี่ใส่สามใบเนาะ เอ่อน้อง ไฮวี่เนี่ยใส่สามใบเนาะต่อไปครับไปนี้ครับ เอลเนสตาก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอีกเหมือนเคยนะครับใส่ใน deck ไคลิเหมือนกันนะแต่คราวนี้จะได้ใช้น้องแบบจริงๆแล้วนะครับ เอลเนสตาเนี่ยบอกว่าเอลเนสตาดิเอลเนสตาบอกว่าเอ่อ auto ครับ rear guard แถวหลังเนาะเอ่อเมื่อ ghost นะครับหรือผีใบอื่นของคุณลงสู่สนามนะครับในช่วง Battle Phase เอ่อ stand unit นี้ ลงมาแถวไหนก็ได้นะครับน้องก็จะ skill ติดนะสมมติว่าน้องอยู่ช่องทางซ้ายอย่างเงี้ยหลังซ้ายใช่ไหมครับเอ่อแล้วมีตัวลงมาหน้าขวา น้องก็จะได้ stand นะครับขอแค่ unit ลงมาใน Battle Phase แค่นั้นที่เป็นผีน้องก็จะได้ลุกนะครับประมาณนี้ เนาะใส่ไปสี่ใบครับได้ใช้แน่นอน ต่อไปก็ พี จี ครับ พี จี อะไรก็ได้นะแล้วแต่เลยอันนี้ แล้วก็ใบสุดท้ายครับเกรดหนึ่งกับ เฮลมิน่า นะเฮลมิน่าบอกว่าเมื่อ unit นี้นะครับลงสู่สนามถ้าคุณมี Ghost อยู่ ในสนามนะใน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  rear guard ในช่องอื่นเนี่ยเลือก rear guard ของคุณหนึ่งใบนะครับ power บวก ห้าพัน ก็คือ เมื่อตัวเองลงมานะครับชี้เพื่อนหนึ่งใบที่เป็น rear guard บวก ห้าพัน ประมาณนี้ นะครับเออใส่ไปสี่ใบเนาะก็เอาไว้ปั๊มพลัง อยู่แถวหลังนะเพราะว่าด้วยความที่ว่า deck นี้เขา call ได้แต่ unit แถวหน้าใช่ไหมครับเพราะงั้น unit ตัวที่อยู่แถวหน้าเนี่ย ทุกใบเลยไม่ว่าจะอิงกฤษหรือแอนเนลิเซ่หรือตัวชื่ออะไรวะ โอ้ชื่อมันอ่านยากมากเลยนะฮะ เอ เอเนโอนอเนี่ยเอ่อ สามตัวเนี้ยตัวหลักเนี่ยคือมันจะตีเสร็จแล้วมันจะกระโดดเข้า soul บ้างกระโดดกลับใต้กองบ้างกระโดดแปะ top กองบ้างนะครับ อืมเพราะงั้นแถวหลังเนี่ยมันจะเต็มเฮ้ยมัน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 จะ อุดมไปด้วยเกรดหนึ่งก็คือน้องคนเนี้ยเออกับไม่ก็ตัวนี้นะครับตัวไหนสักตัวหนึ่งนั่นเองประมาณนี้นะครับส่วนสไตล์การเล่น deck นี้ก็เอ่อ wave เยอะมากนะครับเอา rear ออกไปก่อนให้หมดเอา rear ตีกระโดดกลับใต้กองเอา rear ตีกระโดดกลับใต้กองเอ่อเอา van ตี van เช็ค call top deck van เช็คอีกเช็คหนึ่ง call top deck นะครับอะไรอย่างนั้นเนาะประมาณนี้ นะครับสำหรับ deck นี้เนาะก็เดี๋ยวเราไปดูในใน gameplay กันเลยครับ ว่าจะเป็นอย่างไรก็เช่นเคยกับ เราจะ skip ไปช่วงเกรดสามนะครับ โอเคมาครับได้เวลาละ เกมนี้ผมได้เริ่มก่อนด้วยเนาะเพราะงั้นก็ถือว่าได้เปรียบมากๆนะครับเพราะว่าเราเราแห่ได้ เราแห่แห่เลยนะฮะอ่าทิ้งเป็นนี่แล้วกัน
これが私の切り札。
อีกริด อิงกฤษ มาไลโด skill ครับของน้องเกรดสองเนาะเอาการ์ดหนึ่งใบครับแปะ top deck ผมจะเอาใบนี้ แล้วกันเอาอิงกฤษแปะ top deck นะครับ อืมแล้วก็ พอแปะ top deck เสร็จปุ๊บ เราก็จะได้เอาผีหนึ่งใบจาก drop ขึ้นมือครับแล้วก็เอาอิงกิตที่เพิ่งทิ้งไปเมื่อกี้เนี่ยขึ้นมือมานะครับนะไม่เสียมือเลย นะครับอิงกิตนี่เก็บไว้เล่น turn หน้าก็ได้เอ๊ะ ไม่ได้ด้วยไม่มี boost ก็ต้องเล่นอิงกิตนั่นแหละนะครับเดี๋ยวตอนแรกกะว่าจะเล่นไอตัวเอ่อแอนเนลิเซ่ไง แต่ไม่เป็นไรนะครับเอามาแค่นี้เลย เราจะเอา rear ออกก่อนนะครับ เอา rear ออกไปก่อนให้หมด skill ครับของอิงกฤษกับเมื่อตี power บวก ห้าพันละ มา มาสิบแปดครับ Vanguard
ガードします。
หมื่นห้าเนาะ ก็ deck อืม deck นี้เนี่ยมันต้องเอา rear ออกก่อนให้หมดนะครับแล้ว van จะออกเป็นหลัก van จะออกเป็น wave สุดท้ายนะครับอืม อ่ะกระโดดกลับใต้กองไปแล้วครับแล้วก็เอาน้องคนนี้ตีครับ ชื่ออะไรเนี่ย เอเลโอโนเอเลโอ เอเลโอนอนะครับเอเลโอนอ ชื่อมึงแม่งเรียกยากมากเลยน้อง อ่ะ skill ครับ soul blast สอง อันนี้จะใช้ได้แค่ครั้งเดียวเนาะแต่ไม่เป็นไรนะครับเพื่อเอาการันตีแปะ top deck วนมาอีกรอบหนึ่งได้ เราเอา wave เพิ่มมาอีกรอบหนึ่งได้นะครับแถมเขายังเป็นเกรดสองอยู่ด้วย นะฮะตรงนี้ถือว่า chill เลยถ้าเขาไม่ตก trigger นะ อืม ประมาณนี้มา wave สุดท้ายครับเอา skill ก่อนตีเสร็จครับ เอาไปแปะไว้ top deck เมะ อืม อ่ะ wave สุดท้ายครับ Vanguard โจมตี
ヴァンガードにアタック。
ยี่สิบเอ็ด Vanguard จะดูเบาๆหน่อยนะแวนแวน Vanguard จะดูไม่มีอะไรหน่อยนะครับแต่ว่าเอ่อต้องรอเขาได้ถึงถึงถึงจะมีอะไรเนาะ
完全ガードです。
อ่ะ VanD ครับ
ドライブチェック。
ยี่สิบเอ็ดเขา พี จี มาเนาะอ่ะ skill ครับได้แรกเป็นอุ้ยเป็นผีด้วยโชคดีจังเลยนะครับ เพิ่งแปะไปเมื่อกี้นี้
ここからが本当の戦い。
<laughs> อ่ะ skill ครับ ของน้อง
スキル発動。
เฟทิโลซ่านะครับ เมื่อได้เช็คเจอ ghost นะครับ สามารถ call ลงแถวหน้าได้เห็นไหมเราจะ call ลงได้แค่แถวหน้านะครับแถวหลังจะ call ลงไม่ได้อ่ะเราก็ call มาตรงนี้เลยครับ
スペリオルコール。
แล้วก็ skill ครับ counter blast หนึ่งครับ เมื่อ call เนาะได้ได้บวกหนึ่งอ่าถ้าเท่ากับว่าตอนนี้มันยังเป็นสองได้อยู่นะเรายังเช็คสองได้อยู่นะครับเพราะว่าได้บวกหนึ่ง อืมประมาณนี้อ่าตัวนี้ก็ลุกมาจากความสามารถนะครับ
ドライブチェック。
ได้สองครับเป็นผีอุ้ย นี่ถือว่าโอเคนะโชคดีนะอิงกฤษครับ skill ครับ
このスキルで決着よ。
ของ น้องอีกรอบหนึ่งเฟทิโรซ่านะครับมา อิงกฤษ call ลง rear ครับ
スペリオルコール。
แล้วก็ counter blast หนึ่งได้บวกหนึ่งครับถ้ากับว่าตอนนี้ได้ก็ยังเป็นสองอยู่นะ อ่าได้ยังเป็นสองอยู่นะครับอ่า skill ของอิงกฤษครับ เมื่อลงมาจาก top deck ครับ อ่าที่ไม่ใช่จากมือ หงาย dam ครับ หงาย dam หนึ่ง แล้วก็ชี้ ใช่ไหม stand unit แถวหลังนะครับของตัวเองด้วยแต่ว่าไม่มีก็ไม่เป็นไร อ่า skill ของน้องคนนี้ก็ยังติดอยู่เนาะ
ドライブチェック。
อ่าทีนี้ก็จะสองได้ก็จะขึ้นมือแล้วครับ call ไม่ได้แล้วเพราะว่าแถวหน้าเต็มแล้วเนาะ ใช้ได้เหรอ ถามจริงอ๋อเพราะมันเจอผีใช่ไหม เออมันเจอผีมันแต่ว่ามันบอกว่าลงช่องว่างไม่ใช่เหรอของไทยอ่ะ ของแวนภาษาไทยเขาบอกว่าคุณสามารถ call unit นี้ลง แถวหน้าช่องที่ว่างอยู่ได้ นะครับ แต่มันกดได้ปะแต่ของในเกมมันกดได้ปะ ทั้งที่มันก็เขียนว่าช่องว่างอยู่นะ อืมกดไหมไม่กดแล้วกัน นะครับก็เอาขึ้นมือมาเลยหลังจากเนี้ยก็ไม่ต้องอันนี้แหละ
ドライブチェック。
นะฮะ ได้สองเป็นเกรดหนึ่งนะมันจะสองได้นะครับถ้าว่าเธอนี้จะเช็ค ทั้งหมดสามได้นะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณยังสามคุณคุณยัง call ได้อยู่อ่ะคุณก็จะ counter blast หนึ่งครับแล้วก็ได้ไปเรื่อยๆ <laughs> นึกออกใช่ปะ อ่ามันจะสามารถได้ไปเรื่อยๆได้นะครับอ่ะอันนี้ตีไปเลย
ヴァンガードにアタック。
สิบสามครับ skill ครับ
スキル発動。
อิงกฤษอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อตี power บวกห้าพันละ อือฮึ
ノーガード。
ก็น่าต้องตก trigger แล้วแหละ ไม่ตก นะครับ อันนี้เล่นกับเอ่อ deck ที่มันอาจจะดู ไม่ได้เก่งมากนะเพื่ออย่างอย่างที่ว่าไปนะมันมันคือ
スキル発動。
showcase อะนะมันมันคือโชว์ความสามารถมันจะต้องดึงความสามารถของ deck ที่ เอามานำเสนอทุกคนให้มันได้
ヴァンガードにアタック。
full steam มากที่สุดนะครับอ่ะสุดท้ายแล้วตี โอ้โห ทิกสตาร์การ์ดมานะครับ แล้วก็ intercept ประมาณนี้เลยสำหรับ เอ่อเฟลทิโรซ่าเนาะ
ターンエンド。
นะครับ ก็จะเล่นวนไปประมาณนี้ turn หน้าก็ Persona Ride มาแล้วก็เอ่อเลียตีเลียตีกระโดดกลับใต้กองกระโดดกลับ top กองแล้วก็เอ่อ van ตี call ใหม่นะครับ ประมาณนี้ เนาะโอเค
発動します。
เดี๋ยว skip ไปอีก turn หนึ่งคิดว่าน่าจะรอด คิดว่า turn นี้ผมน่าจะ น่าจะรอดนะครับ ไม่น่าตายหรอก มา
私の
ได้เวลาแล้วครับทุกคนเรามา จบเรื่องนี้กันดีกว่า แล้วก็ Persona Ride ไปครับ Persona Ride โอ
ライド。
เค แล้วอุ้ย แต่ก็ไม่ได้ใช้อ่ะเนาะอ่ะเรา call เอ่อเอเนลิเซ่ไปครับ แล้วก็ call ตัวนี้ลงหลังเอเนลิเซ่นะ อ่าฮะแล้วก็ call ตัวนี้ครับ skill ครับของน้องชื่ออะไรเนี่ย
スキル発動。
เอนิท เฮลเฮลมิน่านะครับเฮลมิน่าชี้หนึ่งใบบวกห้าพันชี้ตัวนี้ มาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ออกก่อนนะ เอาเอเนลิเซ่ออกก่อน เพราะว่าเอเนลิเซ่มันจะกระโดดเข้ากอง เอ้ยกระโดดเข้า soul แล้วก็ชี้หนึ่งใบบวกห้าพันนะครับ เราจะชี้ให้ตัวของ เอเลโอเนอร์แล้วก็เอเลโอเนอร์ เอเลโอเนอร์ตีก็จะ soul blast สองแล้วก็ แปะ top deck ได้นะครับ มันจะวน โอเค อ่ะ skill ครับ
スキル発動。
ของแอนเนลิเซ่กระโดดเข้า soul ไปครับ มับ ชี้หนึ่งใบบวกห้าพันชี้ไปนี้ครับ แล้วก็เอาน้องตี
ヴァンガードにアタック。
มับ อือฮึ skill ครับ soul blast สอง soul blast ออกไปเลยนะ เพราะว่า
スキル発動。
ไม่ได้ใช้นะครับ มันมันมันดึงขึ้นมือไม่ได้ ไม่ต้องไปห่วง soul มากนะครับ soul blast สองครับบวกหมื่นห้า พี จี โอเค อย่างน้อยเราก็จะได้เห็น van ตี นะครับ คิดว่าน่าเขาน่าเขาน่าจะปล่อย van แหละ หรือไม่ก็อาจจะ เอ่อแต่เขาตกได้หนึ่งเนาะเขาตกได้หนึ่ง แสดงว่าเขาก็น่าจะ การ์ด heal บนมือมาแหละ บนมือน่าจะเหลือ heal ใบหนึ่ง อ่ะ ตีเสร็จครับกลับ top deck หาบูตีครับ
ヴァンガードにアタック。
skill Vanguard สามหมื่นหนึ่งพัน โอ้ ทิ้ง พี จี
ドライブチェック。
ทิ้งทิ้ง heal กูถามจริง มึงเอาอะไรคิดเนี่ย อ่า first check ไม่มีอะไรครับ แน่นอนอยู่แล้ว มันไม่มีที่อะไรอยู่แล้วนะครับ skill ครับเอเนลิเซ่
決着よ。
ไม่ใช่เอเนลิเซ่ดิ เฟทิโรซ่านะครับเฟทิโรซ่าโอ้ชื่อแม่ง ชื่อแม่งเรียกยากมากหรออ่ะ skill ครับ call
リオルコール。
counter blast หนึ่งครับ ได้บวกหนึ่ง skill ครับ เมื่อผีกระโดด
発動。
เข้าสู่สนามใน Battle Phase stand มา มาได้สองครับ
ドライブチェック。
เป็นอุ้ยเป็นผีอีกแล้วนะครับ ผีผี call นะครับ call แม่งเลย
このスキル決着よ。
skill ครับ มา คอครับ มับ
ペリオルコール。
skill ครับ counter blast หนึ่งครับ ได้บวกหนึ่ง
スキル発動。
skill เนาะ ก็ไม่ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไม skill มันถึงเด้งบ่อยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
スキル発動。
ว่าคนเขียนโค้ด Vanguard เขาคงจะแบบว่า เอ่อ เดี๋ยวมันโค้ดมันมีปัญหามั้งนะ
ドライブチェック。
มันเลยต้องแบบว่าแสดงผล
ドロートリガー。
ให้ได้ทุก skill นะครับ เท่าที่จะแสดงได้ คอยให้ให้ข้างนี้ไว้แล้วกันนะครับ
ドライブチェック。
เช็คสุดท้ายเป็นผีนะครับ อือฮึ ผมอยากรู้มากเลยว่าถ้ากดไปแล้วมันจะเป็นไง
スキル発動。これが今の私のすべて。
skill อ๋อ call ไม่ได้ โอเค มันก็ธรรมดานะครับ เออมันมันใช้ไม่ได้แล้ว แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม skill มันถึงแสดงผลนะดิ เออนะครับสุดท้ายละตีครับ
ヴァンガードアタック。
น่าจะจบได้แล้ว นะครับ ประมาณนี้ แล้วกันนะครับสำหรับน้อง
ダメージチェック。
เฟลทิโลซ่า นะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูสรุปท้ายคลิปกันเลย โอเคครับเฟลทิโลซ่าก็ประมาณนี้เนาะเป็นหนึ่งใน deck ที่ผมว่าเล่นไม่ได้ยากมากนะครับ คือความซับซ้อนของ deck อะไม่ไม่ได้ซับซ้อนมาก deck ค่อนข้าง เอ่อเล่นง่ายนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น เล่นไม่เล่นไม่ยากเลย จากที่เห็นเมื่อกี้นี่คือเล่นเล่นไม่ยากเลยนะครับ เว้นแต่ว่าคุณจะดวงดีมากๆ คือเช็คเจอแต่ trigger นะครับ ถ้าคุณเช็คเจอเจอแต่ trigger เนี่ย skill ของน้องเอ่อ เฟลทิโรซ่าเนี่ยก็จะทำหาอะไรไม่ได้เลยครับ เพราะว่า <laughs> มันไม่เจอผี มันไม่เจอผีที่เป็น normal unit นะครับ skill น้องก็จะง่อยไปเลย ถ้าเกิดว่าคุณดวงดีเช็คออกแต่ trigger นะครับ แต่ถ้าคุณดวงไม่ดีเช็คออกจาก normal unit นะครับ แนะนำอย่างยิ่งเลยว่าเล่น deck นี้ไปเถอะนะครับ ยังไงมัน call ได้มันมันมันห้า wave ได้นะครับ deck นี้ นะก็อย่างที่ได้แสดงให้ดูกันไปนะครับ แล้วพูดถึงว่าพลังมันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ พูดถึงว่ามันมีเกมหนึ่งนะครับที่ผมเปิดเจอแต่ตัวเนี้ย เออเปิดเจอแต่น้องไอ้ ไฮไฮวิ่งเนี่ย เปิดเจอแต่น้องไฮวิ่งเนี่ย ก็คือพอลงมาใน battle ใช่ไหมครับ ผมก็เอาน้องยาโซ แล้วก็จั่วหนึ่ง เปิดอีกใบที่สองหนึ่งแม่งก็เจอ call ลงมาแล้วก็ยัด soul ไปอีกนะครับ คือ นั่นแหละมัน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  มันค่อนข้างที่จะ เล่นง่ายพอสมควรนะไม่ได้ซับซ้อนอะไร เปิด top deck มาก็ call แค่นั้นแหละ ปัญหามันคืออย่างเดียวเลยคือเอ่อเรื่องการที่คุณเลือก unit ที่จะ call ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเปิดจาก top deck เนาะเป็นแบบสุ่มนะครับคุณสุ่มดวงดีหน่อย ดวงดีหน่อย คุณเจอเอ่อแอนนาลิเซ่หรือคุณเจอแบบว่าอิงกฤษอย่างเงี้ยมันก็จะดีหน่อย นะครับ หรือเจอตัวเนี้ยมันก็จะ ดูดีหน่อยนะฮะแต่ถ้าถ้าเกิดว่าไม่เจอเลยเนี่ย มันก็จะ ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ลำบากมากหรอก เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ ก็ไม่ได้หายากขนาดนั้น ผมให้ว่าตัวเนี้ย เงื่อนไขในการใช้ skill ง่ายกว่า deck อื่นๆนะเมื่อเทียบกันกับ deck อื่นๆเงี้ย แมวอย่างเงี้ยเอาแมวแม่งก็ต้องขอมี เอ่อออเดอร์ใช่ไหมอยู่ใน order zone อะไรอย่างเงี้ยไอตัวเนี้ย คือก็ต้องขอ ruby ขอ sapphire ใช่ไหมอย่างละใบปีกขาวปีกดำอย่างเงี้ยอ่ะแม่งก็ต้อง buy unit ที่แบบถูกต้องของมันใช่ไหมไอตัวแคลิซ่าอย่างเงี้ยก็ต้องเล่นออเดอร์ทุก turn นะครับหรือตัวของไคลี่อย่างเงี้ย เอ่อก็ต้อง Persona Ride ใช่ไหมเอ่อแต่ว่าเมื่อเทียบกันแล้วกับตัวของ น้องเฟทิโรซ่า เงื่อนไขไม่ได้ยากเลยครับเงื่อนไขแค่คุณได้ให้เจอผีแค่นั้นจบนะมันมันเลยเป็นหนึ่งใน deck ที่ เล่นง่ายมากๆแล้วก็ปั่น wave เพิ่มได้ง่ายมาก นะครับยิ่งถ้า Persona Ride ด้วยเนี่ยก็คือโอ้ทำ wave กันอย่างสนุกสนานนะครับอืมแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ Persona Ride อย่างเงี้ยมันก็จะเบาๆหน่อย นะฮะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ deck นี้นะครับเฟทิโลซ่าก็คิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่าง description เนาะท้ายสุดนี้ครับก็เหมือนเดิมพูดทุกคลิปนะครับว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับการจัด deck คือการจัด deck ในรูปแบบที่คุณคนเล่นนั้นๆถนัดนะครับถนัดแบบไหนไปจัดแบบนั้นนะครับหา deck ในแบบของคุณด้วยตัวของคุณเอง นะฮะประมาณนี้ เนาะก็ สำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับถ้ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด sub ก็ฝากกดให้กันด้วยนิดหนึ่งนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้มากๆเลยและถ้ายิ่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันนี่ยิ่งแบบว่ากำลังใจคูณสองเลย นะครับขอบคุณมากๆที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ ยัง ดูคลิปผมกันอยู่ <laughs> เนาะก็เดี๋ยวในปีหน้าก็จะทำให้พยายามทำให้ดีขึ้นดีขึ้น นะไปเรื่อยๆ นะฮะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปในวันนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับพูดผิดพูดถูกพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีครับ